วิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนประจำวันพุธที่ สามสิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆนะมาอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือนะครับ โดยวันนี้ก็มีสี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดสี่คู่นี้นะฮะเตะพร้อมกันเลยนะครับ แปดโมงห้านาทีนะครับ เช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่แรกนะฮะเป็นจาเมกาพบกับฮอนดูรัสนะครับ คู่ที่สองเป็นปานามาพบกับแคนาดานะครับ คู่ที่สามเป็นเม็กซิโกพบกับเอลซัลวาดอร์ และสุดท้ายเป็นคอสตาริกาพบกับสหรัฐอเมริกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกนะฮะของวันนี้กันนะครับ คู่แรกของวันนี้เป็นฮอนดูรัสนะบุกมาเยือนจาเมกานะครับโดย เก้า ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็เป็น จาเมกานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะชนะไปที่ ห้า ครั้งนะครับฮอนดูรัสชนะไป สาม ครั้งเสมอกัน ครั้งหนึ่งนะครับ โดย สาม ครั้งล่าสุดนะฮะที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นจาเมกานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันก็ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละนะฮะเป็นจาเมกาบุกมาเอาชนะฮอนดูรัสไปได้ก่อนด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับล่าสุดนะฮะจาเมกาเนี่ยเพิ่งแพ้กับแคนาดานะ แบบหมดรูปเลยนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยจาเมกานะครับไม่ชนะใครมาแปดนัดติดแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะครับสำหรับจาเมกาในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกนี้นะสำหรับเกมในบ้านนะของจาเมกาเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันนะครับในห้านัดล่าสุดนี้นะแต่ดีนะที่แพ้ไปสองครั้งนะครับที่เหลือจบลงด้วยการเสมอทั้งหมดนะครับในส่วนของทีมเยือนนะครับอย่างฮอนดูรัสนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับเม็กซิโกนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะทำให้นะครับตอนนี้เนี่ยสิบนัดล่าสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็แพ้นะไปถึงเก้าครั้งด้วยกันนะครับทำดีที่สุดก็คือเสมอนะครับเสมอกับปานามาเท่านั้นเองนะที่เหลือแพ้รวดนะครับย่ำแย่มากนะฮะสำหรับฮอนดูรัสในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปีนี้นะครับนัดนี้เนี่ยเป็นการพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากล่าสุดเจอกันเป็นจาเมกานะครับที่เก็บชัยชนะไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นชัยชนะ เพียงครั้งเดียวนะครับของจาเมกาในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปีนี้นะครับและก็ตอนนี้ทั้งคู่ก็หมดสิทธิ์นะครับในการลุ้นตัวไปฟุตบอลโลกที่กาตาร์ไปที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่ง นัดนี้เนี่ยจะเรียกว่าเตะเอาชื่อเสียงก็ได้นะครับซึ่งมองยังไงนะฮะนัดนี้จาเมกาก็น่าจะ เก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากฮอนดูรัสนะครับยังไม่ชนะใครสักนัดในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้นะครับเอาจริงๆมองย้อนไปนะในศึก ก่อนหน้านี้อีก สี่ห้า นัดก็ยังไม่ชนะใครน่าจะตอนนี้นะฮอนดูรัสน่าจะไม่ชนะใครมานะแต่จะสิบหกนัดติดแล้วนะครับยังไงตอนนี้ก็น่าจะเป็นจาเมกานะครับที่เก็บชัยชนะในบ้านไปได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สองนะฮะ เป็นปานามากับแคนาดานะครับ นัดนี้นะฮะเป็นนัดส่งท้าย ของทั้งคู่นะฮะก็เป็น เจ็ดนัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เนี่ย เจอกันเป็น แคนาดานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าอยู่นิดนึงนะครับชนะไปสองครั้งปานามาชนะไปหนึ่งครั้งแล้วก็จบลงด้วยการเสมอสี่ครั้งนะครับหากไม่นับนะฮะนัดล่าสุดที่แคนาดาเนี่ยเอาชนะปานามาไปแบบ สุดโหดนะครับเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะครับสองเกมก่อนนั้นจบลงด้วยการเสมอ ทั้งสองครั้งนะครับหากมองนะฮะเกมในบ้านนะของปานามานะครับสามนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านปานามาปานามายังไม่แพ้กับแคนาดาเลยสักครั้งนะครับศึกปานามาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทีมนะ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนอเมริกาใต้ที่แข็งแกร่งในบ้านมากๆนะครับ โดยตอนนี้เนี่ย แม้ว่าล่าสุดนะครับปานามาจะเพิ่งแพ้กับบุกไปแพ้กับสหรัฐอเมริกาแบบเละเทะแล้วนะหนึ่งประตูต่อห้าแพ้มานะครับแต่หากมองเกมในบ้านนะครับ สี่ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านยังไม่แพ้ใครเลยสักครั้งนะครับเก็บชัยชนะ ไปได้ถึงสามครั้งนะครับเสมอกับฮอนดูรัสในนัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผมบอกไปนะครับปานามาแข็งแกร่งในบ้านมากๆนะครับ ในส่วนของแคนาดานะครับนัดล่าสุดที่ถล่ม จาเมกาไปนะครับหลังจาก ก่อนนั้นนะครับที่แพ้กับคอสตาริกาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะนัดล่าสุดนี้ก็ เรียกว่าเอาคืนแล้วกัน <laughs> ย้ำลงแค้นกับที่จาเมกานะครับถล่มไปเละเทะเลยนะฮะสี่ประตูต่อศูนย์ในส่วนของเกมเยือนนะของแคนาดาเนี่ยก็ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ ห้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนในเก็บชัยชนะได้แค่ ในนัดที่ไปเยือนเอลซัลวาดอร์และก็ฮอนดูรัสนะครับที่เหลือยัง เก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งในส่วนของเกมเยือนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับสำหรับแคนาดาใน ส่วนของเกมเยือนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ จั่วหัวไปนิดนิดนิดหนึ่งเมื่อกี้นะครับตอนนี้เป็นนัดส่งท้ายนะของปานามานะครับแม้ว่าเขาจะหมดโอกาสในการเข้ารอบของฟุตบอลโลกแล้วก็ตามนะครับแต่ว่านัดนี้ จะเป็นการพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่าเขา แข็งแกร่งในความแข็งแกร่งในบ้านของพวกเขานั้นเป็นของจริงนะครับซึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้นะครับ ที่ผมบอกไปนะปานามาเนี่ยยังไม่แพ้ในบ้านเลยสักครั้งนับตั้งแต่ก่อนนู้นเลยนะ สักครั้งเลยไม่เคยแพ้สักครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ ผู้นำของกลุ่มเองอย่างแคนาดาเนี่ยก็ต้องการเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับเพื่อรักษาอันดับหนึ่งของตารางแล้วก็แม้ว่าการบุกมาเก็บชัยชนะเหนือจาเมกาเหนือ ปานามาเนี่ยจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่หากยันเสมอเนี่ยก็อาจจะพอได้อยู่ซึ่งเอาจริงนะแคนาดาก็ต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับนัดนี้ผมมองว่า น่าจะจบลงที่การเสมอแล้วก็ปานามาเนี่ยไม่แพ้ในบ้านด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สามนะครับ เป็นเม็กซิโกกับ เอลซัลวาดอร์นะครับ คู่นี้เนี่ย สิบครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเม็กซิโกนะครับที่เก็บชัยชนะไปแบบขาดลอยเลยนะเก้าครั้งนะครับเอลซัลวาดอร์ชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ โดยล่าสุดนะครับก็เป็นเม็กซิโกนะครับที่เก็บชัยชนะในเอลซัลวาดอร์ไปได้นะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนะครับที่เล่นในบ้านของเม็กซิโกนะครับหกครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นเม็กซิโกเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นนัดนี้ ก็หายห่วงนะครับก็มองว่ายังไงก็เป็น เม็กซิโกนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้แน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับล่าสุดเนี่ยเม็กซิโกนะครับบุกไปเยือนฮอนดูรัสนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้นะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทำให้ตอนนี้นะฮะ เม็กซิโกเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาหกนัดติดแล้วนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาจะลุ่มๆดอนๆบ้างนะครับหกนัดเนี่ย จบลงด้วยการเสมอไปถึงสามครั้งนะครับแต่ก็นั้นก็ไม่น่าไม่ใช่ปัญหานะครับก็ถือว่า ผ่าน qualify นะครับเม็กซิโกเนี่ยยังไงก็ได้ตั๋วเข้ารอบไปอยู่แล้วนะครับแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีนะของเม็กซิโกเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้แหละที่เหลือนะครับในส่วนของทีมเยือนนะฮะ เอลซัลวาดอร์เนี่ย นัดล่าสุดแพ้กับคอสตาริกานะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะฮะ ทำให้สองนัดละทำให้สองสามนัด ที่ผ่านมาเนี่ยเอลซัลวาดอร์ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็ถือว่า อยู่ในช่วงขาลงซะงั้นนะครับสำหรับทางเอลซัลวาดอร์นะครับในส่วนของเกมเยือนนะฮะของเอลซัลวาดอร์สี่ครั้งล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนนะก็เก็บชัยชนะติดไม้ติดมือมาได้ครั้งหนึ่งนะฮะในนัดที่เจอกับฮอนดูรัสนะครับที่เหลือก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับตอนนี้ก็หมดหวังนะครับสำหรับเอลซัลวาดอร์นะครับเม็กซิโกนะ คู่นี้ตอนเม็กซิโกที่ได้ตั๋วไปฟุตบอลโลกอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าผลนัดนี้จะออกมายังไงนะครับโดยในนี้จะเป็นเพียงอีกหนึ่งนัดนะครับที่พวกเขาต้องการแสดงให้เห็นนะฮะถึงฝีเท้าของพวกเขานะครับแม้ว่าฟอร์มของเม็กซิโกชุดนี้นั้นนะฮะจะดูไม่ดีนะไม่สมศักดิ์ศรีของแชมป์โกลด์คัพสิบเอ็ดสมัยเลยนะครับแต่ว่าสี่นัดล่าสุดสี่นัดล่าสุดของเม็กซิโกนะครับจบลงด้วยการเก็บคลีนชีททั้งสี่นัดก็น่าจะพอตอบได้ว่านะครับเม็กซิโกชุดนี้ดีพอนะครับสำหรับตั๋วฟุตบอลโลกนะครับและนัดนี้ยังไงนะครับก็เป็นเม็กซิโกนะครับที่เก็บชัยชนะในบ้านไปได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งเอลซัลวาดอร์ช่วงหลังก็อย่างที่บอกอยู่ในช่วงขาลงนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับ เม็กซิโกในนัดนี้นะครับ ก็นัดสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็เป็นไฮไลท์ละกัน ยกให้เป็นไฮไลท์นะครับของ วันนี้นะครับเป็นคอสตาริกานะครับรับการมาเยือนนะครับของ สหรัฐอเมริกานะครับ โดยสิบครั้งล่าสุดนะที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นสหรัฐอเมริกานะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าอยู่นิดนึงชนะไปหกครั้งนะฮะ คอสตาริกาชนะไปสี่ครั้งนะครับ สี่นัดล่าสุดนะฮะที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นในบ้านของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดแล้วก็เป็นสหรัฐสหรัฐอเมริกาเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ทั้งหมดนะครับมีครั้งก่อนโน้นนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด เล่นในบ้านสหรัฐอเมริกานะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละนะฮะก็เป็นนั่นนั่นเป็นคอสตาริกานะที่เก็บชัยชนะไปนะครับแต่ว่าสี่นัดล่าสุดเป็นอเมริกาเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ ล่าสุดนะฮะคอสตาริกาเนี่ย ทำ เก็บชัยชนะนะฮะเหนือเอลซัลวาดอร์มาได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่า ถ้าลำบากแล้วถ้าไม่ชนะในนัดนี้นะครับในส่วนของนะครับ คอสตาริกาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับ ยังไม่แพ้ใครมานะครับหกนัดติดแล้วนะแล้วก็ เสมอกับเม็กซิโกนะเพียงแค่นัดเดียวที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดก็คือห้าครั้ง ห้าจากหกครั้งเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีมากนะครับช่วงช่วงหลังของคอสตาริกานะครับดันตัวเองนะให้มาจบที่ รอบเพลย์ออฟได้ก็ถือว่าชื่นชมนะครับสำหรับคอสตาริกาช่วงหลังนะครับในส่วนของทีมเยือนนะฮะสหรัฐอเมริกานัดล่าสุดถล่มปานามาเละเทะเลยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับไม่แพ้ใครมาสามนัดติดแล้วนะครับ ก็ชนะไปสองในสามด้วยนะครับ ในส่วนของเกมเยือนนะครับของสหรัฐอเมริกา ก็สี่ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนแพ้สองครั้งนะครับค่อนข้างน่าผิดหวังนะแพ้ให้กับแคนาดาครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนนู้นนะครับแพ้กับปานามานะครับที่เหลือก็จบลงด้วยการเสมอทั้งสองครั้งนะครับเรียกได้ว่ายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในส่วนของเกมเยือนของสหรัฐอเมริกาสี่นัดหลังนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับสหรัฐอเมริกาฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูดีอยู่แล้วนะครับ นัดนี้นะฮะถือว่าเป็น รอบโบนัสนะครับของคอสตาริกานะครับเมื่อพวกเขาทำภารกิจสำเร็จไปแล้วนะครับในนัดที่แล้วนะส่งผลให้นัดนี้ไม่ว่าคอสตาริกาจะแพ้นะครับยังไงพวกเขาก็ได้ไปเตะเพลย์ออฟอยู่ดีนะครับแล้วก็ผลก็น่าจะออกมาเป็นแบบนั้นแหละผมมองว่านะเนื่องจากล่าสุดนะครับทีมเยือนอย่างสหรัฐนะครับสวมบทโหดนะฮะถล่มปานามาเละเทะเลยนะครับด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ คอสตาริกาเองจะผลงานดีนะไม่แพ้ใครมาหกนัดติดแต่คาดว่า ไม่น่าจะสามารถหยุดสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ฟอร์มอย่างโหดได้นะครับ สำหรับคู่ของคอสตาริกากับสหรัฐอเมริกานะครับเอาจริงคู่นี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะสหรัฐอเมริกาก็ได้ตั๋วเข้ารอบแน่ๆนะครับคอสตาริกาได้ผ่านเข้าไปเล่นเพลย์ออฟแน่ๆนะครับสำหรับคู่นี้นะและนี่นะครับคือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับ หากชอบนะครับหรือว่าถูกใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและก็หากเพื่อนๆนะมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับ ติติง เสนอแนะอะไรคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับหากเพื่อนๆจะไปลงทุนลงอะไรนะครับก็ช่วงนี้ก็ขอให้ลงไปนะครับอย่างมีสตินะครับสำหรับวันนี้นะเอาจริงๆนะ คู่ทุกคู่ของ สหรัฐอเมริกาไม่ใช่สหรัฐอเมริกาขออภัยนะฮะโซนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับ เหมือนจะ fix ไว้แล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะจบลงยังไงทุกคู่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากกระดานตารางคะแนนนะครับ อันดับหนึ่ง สอง สามก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับคอสตาริกาก็ยังคงจะได้เล่นเพลย์ออฟไม่ว่าทุกคู่ในวันนี้ผลจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะฮะไปสักทีนะวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมละต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับ